วันนี้มาพบกับผมกับป๋าหามอีกเช่นเคยนะครับ มาดูเทคนิคในการทำเครื่องยนต์ต่างๆ ใครรู้อยู่แล้วเลื่อนผ่านไปเลยนะครับ วันนี้ป๋าหามจะมาใส่ไฟวีล น็อตพวกนี้นะครับ มันมีอยู่จำนวนกี่ตัว หก หรือ แปด ตัวหรือ เจ็ด ตัวอะไรก็ตามแต่อันนี้ เจ็ด ตัว พื้นที่มากๆอย่างนี้ คุณขันตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปแน่น รับรองได้เลยครับว่าตัวอื่นไม่แน่นแน่นอน ขันยังไงมันก็ไม่แน่นครับ เพราะตัวแรกมันจับอีกฝั่งหนึ่งงัดออกมาแล้ว คนชำนาญจะยิงเข้าไปอย่างนี้ครับเบาๆ เห็นไหมฮะ เห็นมันขยับนะ อ่า เบาๆ นั่นแหละ เพื่อความมั่นใจ ยิงได้เลยครับ ใส่คลัตช์ได้เลย ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ประแจปอนไล่ พวกนี้เขามีความชำนาญครับ เขามีความชำนาญในการทำงาน เขาเขารู้อยู่แล้วว่า ประแจตัวไหนแล้วปรับ torque เท่าไหร่ แล้วมันจะแน่น เขามีความชำนาญอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้อง เอาประแจปอนไล่ อันนี้จริงๆแล้วเราเป็นการกระทำที่ผิดนะฮะ คนที่ทำใหม่ๆอย่าไปทำตาม เดี๋ยวจะใส่ cover clutch เลย มันจะมีวิธีใส่ไอ้เจ้า cover clutch นี่ก็อีก เคยไหมฮะ ออกตัวสั่น แล้วก็บอกว่าคลัตช์เสียบ้างอะไรบ้าง จริงๆแล้วมันเป็นที่การใส่การขันน็อตนี่แหละ เพราะว่าถ้าเราขันน็อตเหมือนเหมือนกันฮะ ถ้าเราขันตัวใดตัวหนึ่งแน่นไปแล้ว อีกตัวหนึ่งมันจะ โอกาสที่มันจะแน่นเนี่ยยากขึ้นนะครับ อันนี้ให้อาจารย์หามทำไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งเห็นไหม เขามีหัวสปายยัดเข้าไป เพื่ออะไร เพื่อเป็นเหมือนตามการนำศูนย์นะ เวลาคุณใส่ยกเกียร์ใส่เข้าไปมันจะได้ง่าย สำหรับคลัตช์แผ่นเดียวก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นค่ามันเท่าไหร่ แต่ส่วนสำหรับคลัตช์สองแผ่นนี้จำเป็นต้องใช้นะฮะ เขาจะค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ เบาๆไปเรื่อยๆของเขา หลายๆคนนะฮะ ขันไปทีเดียวเลยนี่ จบเฮเลย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมัน มันถึงสั่น เห็นไหมฮะ มือมือเขาจะมือเขาจะจับอยู่ที่ลูกบล็อกคอยเบรกมันด้วย พวกนี้เป็นเป็นความชำนาญเฉพาะตัว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปตอน ประกอบเครื่องอย่างไรให้ชาร์ปละลาย ชาร์ปละลายได้จากการประกอบเครื่องของเราจริงหรือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารดีๆจากผมตุ๋ยกระทิงแดง